พ่อใหญ่หัดเซ่เอา ไออาหารให้นกนะคะ อ๋อ ไอ้นกเขามาเคาะ หน้าต่าง บอกว่าเอาอาหารให้กินหน่อย ว่าอย่างนี้นะ ดูหิมะค่ะ โอเค วันนี้พ่อใหญ่เปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขา พูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันหนี พูดดังแล้วเขาหนีหมด จะพูดเบาๆ พ่อใหญ่เปลี่ยนบ้านให้ดูเลย วันนี้สีเขียว เขามีหลายหลังด้วยนะเนี่ย บ้านนี่ <laughs> นกมากินอาหารค่ะ เราพูดก็ไม่ได้นะมันได้ยิน หูมันดีดี พูดเบาๆมันก็ได้ยินนี้หมดเลย วันนี้ป้าอยู่บ้านป่านะคะ พามาดูต้นคริสต์มาส หิมะตกปรอย โอ้ยน่าสงสารทำ อาหารให้กินแล้วนะ ก็ไปตักหิมะ คนอยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรเลยพี่ชาย รอให้น้องมาทำดูดินะ แล้วก็ว่าหายไปไหนหายไปไหน มาตักหิมะนี่เอง ทั้งสองตัวค่ะไปแล้วไปแล้ว
Rådjur.
นู่นนู่นเรยูเรยู
Tre stycken. Här är de nu.
Vänta, vänta, vänta. โอ้ยจ้ะเห็นสัตว์อีกแล้ว Inte gör hårt. อุ้ยโทษที่แกนเด่นเด่น